เลิกกันไปได้สักประมาณ 4-5 ปีเขาก็เหมือนแบบเข้ามาคุย take care หนูก็สงสัยเขาจะกลับมาคืนดีเราง้อเราที่ไหนได้มาปรึกษาว่ามันไปหลงรักคนใหม่ ไปหลงรักคนใหม่และคนใหม่เนี่ยกำลังจะทิ้งมัน
ผู้ชายคนนี้เขามีแฟนคนแรกแล้วคนที่สองก็เป็นหนูแล้วหนูไปเจอที่ไปเห็นคือคนที่สาม
ใช่ ที่เราเลิกกันเพราะคนที่สามแต่ว่าเขาหลังจากนั้นน่ะ
เออ
4-5 ปีเขาเลิกกันไปแล้วเขาไปเปลี่ยนแฟนตั้งหลายคนไม่เสถียรไม่สถิตแล้วเขาไปได้คนใหม่เนี่ย
เจ้าชู้ปะเนี่ย
เขาไม่ได้เจ้าชู้แต่เขาโดนทิ้งตลอดเพราะเขาเป็นคนที่ทำอะไรช้าใครอยู่ด้วยกับเขานะเหมือนเขาเป็นออทิสติกจังอ่อนนะฮะ
อ่ะแล้วทำไมหนูก็แบบ
หนูอยู่ด้วยความเข้าใจหนูไม่ได้มีแต่ความรักให้เขานะหนูให้เขาให้ความเข้าใจเขาด้วย
อ๋อ โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะวันที่หนูไปเห็นเขาที่หนูไปเห็นตำตาเลยไม่ฟังไม่เชื่อคนอื่นพูด
ไม่ถึงกับตามตาเห็น ใน
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
หนูไปขอดูย้อนหลังเหรอ
ใช่
แล้วมาอยู่ดีไปขอดูย้อนหลังอ่ะไหนว่าเชื่อ
ก็คนข้างห้องมาเล่าฟัง
อ๋อ
แล้วพฤติกรรมเขาก็เปลี่ยนไปคือวันนั้นหนูต้องไปซ้อมละครเวทีซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์เขาแต่หนูจะนอนค้างที่เนี่ยเพราะตอนเช้าหนูจะได้ไม่ต้องมาจากรังสิตเขาไม่ยอมให้นอนเขาไล่หนูหนูก็รู้ด้วยสัญชาตญาณ
อืม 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 ใช้เรื่องของผู้หญิงเนาะ
ใช่ค่ะเจอหน้าเขาตอนที่เขากลับมาตอนเช้านะว่าเขาไปนอนที่อื่นนะหนูตบปากนะขอโทษหนูตบขอโทษหนูตบตบจนเขาปากแตกเลยนะ
อืม อืม
ชอบเป็นคนที่ซาดิสถ้าเกิด
แล้วเขาก็ปล่อยให้หนูตก
เขาปล่อยเขารักหนูตอนนั้นน่ะเขารู้ว่าเขาผิดเขารักหนูแต่เขาไปนอนกับคนอื่นนะ
อ๋อ
เลิกเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น 4-5 ปีเขามาปรึกษาเรื่องแฟนใหม่เขาซึ่งตอนแรกเราก็นึกว่าเขาจะมาขอคืนดีคุยดิคุยไปคุยมาพี่กัดฟันนะ
อืม
แนะนำว่าต้องวางตัวยังไงแนะนำและร้องไห้นะหนูอะแต่หนูไม่ให้เขาได้ยินเลยนะหนูโอ้โหตอนนั้น
อืมอืม อืมอืมอืม
จารย์แต่หนูพูดตรงๆ ถ้าเขากลับไปคืนดีพวกหนูก็เลิกคบพี่ธง
ตอนที่หนูไปเห็นปุ๊บอะแล้วหนูไปตบเขาเนี่ยตกลงหนูบอกเลิกเขาหรือเขาบอกเลิก
หนูบอกเลิกเขา
สวยมาก
หนูเขาพูดไงหนูเท
หนูเทหนูขนเสื้อผ้าโยนไปบ้านแม่มันหมดเลย
นอกจากขนเสื้อผ้าไปโยนแล้วคอมพิวเตอร์ก็โยนทุบหมดทำทุก
แล้วเขามาง้อไหมเขา
คอมพิวเตอร์
อย่าง
ง้อเขา
วางไว้ตรงหน้าล้อรถแล้วขับรถเหยียบ
เหยียบทำทุกอย่าง
แล้วเขาง้อหนูไหม
เขาไม่งอไงมันโผล่ตรงเนี้ย มันไม่งอเลย
ไม่หรอกเราว่าแสดงว่าเขาอะไอ้นั่นน่ะตอนนั้นอาจจะยังหลงไอ้คนนั้นอยู่หรือเปล่า
จารย์แต่ตอนนั้นเขาหมดใจกับพี่ธงแล้ว
เขาหมดใจเพราะตอนนั้นหนูอ้วนมากคือ
อืม
90 โล
หนูต้องเล่าให้ฟังเลยคุณผู้ชมค่ะคือหนูเคยไปดูหมอดูเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงและอยากมีชื่อเสียงคือต้องอ้วนเท่านั้นถ้าเธอผอมเธอจะไม่ดังเราคุยกันแล้วเฮ้ยอุ๋ยถ้ากูอ้วนเนี่ยมึงจะทิ้งกูไหม
อืม ตกลงชื่ออุ๋ย
อุ้ย
รายการเราชื่ออะไร
Meesati
ไม่พูดอะไรเยอะเนาะ
แต่
อืม
ถ้าเกิดฉันอ้วนแกจะเลิกกับฉันไหมตกลงกันแล้วเขาไม่เลิกและในที่สุดพอเราอ้วนมันเลิกมันเป็นมีคนอื่นไง
อืม เออ
สุดท้ายน้องๆก็ต้องได้ข้อคิดเนาะว่าจริงๆบางทีเขารักเราชอบเรามันอยู่ที่รูปร่างภายนอกหรือ
อืม
รูปร่างภายนอกน่ะ
เปล่า วันหนึ่งพอเราอ้วนบวมหรือเราป่วยขึ้นมาเขายังจะรักเราไหมถ้ามันไม่ได้รักมาจากความเข้าใจ
แม่พี่อยากสัมภาษณ์ผู้ชายจังเลยว่าทำไม
นั่นน่ะสิอยากจะให้ไปสัมภาษณ์จริงมันคิดอะไรอยู่ทำไมมันง่าโง่ขนาดนี้
ไม่คุย
ใช่แต่ตอนนั้นหนูก็อยากจะบอกอาจารย์นะคะคือแบบพี่ธงเขาอ้วนมากจริงๆอ่ะอ้วนจนพี่บอยอ่ะบอกว่าให้ลดความอ้วน
อืม พี่บอยถกลเกียรติค่ะ
ใช่ ไม่นั้นแค่ออกจากวงการ เขาทิ้งเรารู้สึกเสียใจและเฟลมากตอนนั้นเราก็เลยถึงได้เกิดตบตีเขาแล้วเขาก็ไม่ง้อเรา
อืม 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 อืม
แล้ววันที่เขากลับมาก็นึกว่าเขาจะดีเขามาปรึกษาเรื่องแฟนใหม่หนู
อีก4 ปีต่อมา
ใช่ก็ยังช้ำต่อ
แล้วระหว่างนั้น4 ปีนี้หนูคิดถึงเขาไหม
ทุกวันเขาไม่รู้นะคิดถึงทุกวัน
ร้องไห้บ้างไหม
โอ้หนูร้องเป็นปี
อุ้ยแต่เขาเป็นคนที่ชอบบทเวลาโดนสามีหรือแฟนทิ้งพี่ธงเขาจะชอบ
โอ้
คือหนูงงตัวเองมากข้อดี
มาก
อืม
ของการอกหักคุณผู้ชมน้องๆที่กำลังฟังอยู่นะสำหรับพี่นะเราต้องมองหาเรียกว่าความคิดบวกให้ได้และก็เห็นความคิดบวกว่าในขณะที่เราอกหักนั้น
อืม อืม อืม
เราเป็นนางเอกทุกครั้งที่หนูอกหักสามีฝรั่งคนแรก
อืม
หนูเปิดฝักบัวแล้วใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วเปิดเพลงหนูก็ร้องไห้น้ำตาท่วมจอแล้วหนูคิดว่าหนูเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
MV
อ๋อ นั่นประมาณนั้นเลยรู้สึกชอบและฟินมากตอนอกหักรู้สึกฟินกว่าตอนที่รักกับเขาอีกนะเสร็จ
อืม อืม อืม
ไอ้อุ๋ยเหรอตอนนั้นเลยค่ะตอนตบมันพี่ร้องไห้แล้วตบพี่ร้องไห้มีซีนนี้ ชอบมากตอนเขาเข้ามาปรึกษาเรื่องแฟนน้ำตาไหลแล้วกัดฟันโอ้โหนางเอกมากชอบคุณผู้ชมไม่รู้ซาดิสหรือเปล่า
แล้วไม่มาระบายกับคนอื่นบ้างเหรอ
ไม่กล้า
ก็พวกหนูไม่ชอบเลยอะทำไมถึงคิดไม่ได้วิบากอะไรหนอคือเขาทำกับพี่ธงขนาดนี้หนูนะ
เขารักของเขามั้ง
แต่เขามันมีจุดดีที่คนอื่นไม่เห็นไง
สงสาร
นั่นแหละค่ะอาจารย์ก็เลยเลิก
แล้วก็พออีก4 ปีก็มาปรึกษาแล้วพอมาปรึกษาว่าเขาจะไปชอบอีกคนนั้นหนูว่าไง
หนูก็ให้คำปรึกษาว่ามึงถ้าเขาไม่รักมึงมึงจะไปรักเขาทำไม <laughs> มึงลองมองดูซิคนรอบข้างมึงเนี่ยอาจจะมี
เออเออเออฉันก็ว่าต้องมีประโยคนี้
ใช่มันก็ไม่มอง พูดขนาดนี้แล้วแต่มึงนะวะ
แหมพี่ธงก็ทำกับเขาตอนเลิกซะขนาดนั้นเขาคงจะกล้ากลับมาหรอก
กระทืบอะ
อืม
กระทืบเขาเยอะ
ใช่
ความรักที่ใช้พละกำลังมันจะเป็นจุดจบแบบนี้ครับคุณผู้ชม
หนูเดี๋ยวก่อนใช้กำลังเฉพาะตอนที่เราโมโหใช่ไหมปกติไม่ใช้กันไม่มีการใช้กำลังกันเลย
ใช่ ไม่ หนูเป็นคนที่คือเขาเป็นคนที่ช้ามากอาบน้ำวันละ2 ชั่วโมงเข้าห้องน้ำปั๊บอาบน้ำเนี่ยอีก2 ชั่วโมงเจอกัน
เดี๋ยวก่อนบ้านหนูไป <laughs> มีพวกแบบไออ่าง shower เหรอ
ย้ำคิดย้ำทำจะออกจากบ้านไฟปิดยังปิดแล้วนะเรียกหนูมาดูอันนี้ปิดแล้วนะปิดแล้วอ่ะเออปิดแล้วแล้วมันเดินกลับไปใหม่
อืม
กูว่ายังไม่ปิด มันเป็นคนแบบเนี้ยคือเป็นออทิสติกอย่างอ่อนหนูประเมินของหนูเองนะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วซึ่งไม่มีใครเข้าใจเขานอกจากหนูหนูก็พยายามจะบอกเขาว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวปิดเอง
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
แบบเป็นคนแบบนี้
อืมน่ารักนะเออแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดจากนั้นอีก4 ปีเขาโทรมาง้อแล้วหนูก็สรุปก็คือจบ
ใช่ จบ
แล้วระหว่างนี้หนูโสดตลอดไม่
ค่ะ
โสดตลอด
มีคนเข้ามาเลย
ไม่มีใครเข้ามาเลย
ไอ้ตอนนั้นก็มี
ไม่มีใครเข้ามาเลยไม่ว่าพยายามจะเข้าไปหาคนอื่นด้วย
ไอ้ระหว่างไอ้ตรงนี้ไปถึงตรงเนี้ยมันก็ต้องมีเฟซมีเล่นเฟซมันไม่มีต่างชาติ
หนูเป็นคนไม่ชอบเล่นเฟซหนู anti มากหนูไม่ชอบเล่นเฟซเลยนะ
ไอ้พวกโซเชียลพวกนี้ไม่มี
ไม่หนูไม่เล่น
อุ้ยฝรั่งมันทักมาเยอะแยะเลยนะ
ไม่เล่น หนูไม่ชอบ
ทุกวันนี้ก็ไม่มี
มี
แล้วเล่นไหม
เล่น
แล้วมีฝรั่งทักไหม
ไม่มีฝรั่งทักคือที่หนูเล่นเพราะว่าหนูเพิ่งรู้ว่าเฟซเนี่ยมันสามารถเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำมาหากินได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถมาขายนู่นขายนี่ได้ปกติไม่เล่นนะเป็นคนไม่ชอบเล่นเฟซอ่ะหนูไม่
อืม อ๋อ
เสียเวลาไปอ่านหนังสือธรรมะไปนั่งสมาธิเป็นคนแบบนี้
อืมบางคนเขาเล่นเพราะว่าเขาต้องเอามาทำงานนะธุรกิจเขาไม่ได้มาเล่นเพราะว่าอะไรเกี่ยวกับโซเชียลอะเนาะน่ารัก
แม่เขาก็รักหนูนะแม่เขาไม่อยากเสียหนูนะว่าหนูเป็นคนดีมาก
นี่เป็นที่รักของแบบแม่สามี
แม่สามี
โอ้
จริง
เขาบอกบางครั้งอะสามีไม่เอาแต่ถ้าแม่สามีเอาฉันก็เด็ดนะ
ใช่
ใช่ไหม
ฉันเอาชนะใจแม่สามี
ก็นี่ไงมาถึงแม่สามีคนที่3เนี่ย
แล้วจากนั้นเกิดได้ไงคนที่สาม
คนที่สามเกิดคือบุญกุศลนำมาหา
หลังจากที่คนที่สองมาพูดวันนั้นแล้วอีกนานเท่าไหร่คะ
ปี54ปีน้ำท่วมอ่ะเนาะ 54 55
อ๋อมา อ๋อมาพร้อมน้ำเลยนะ
ใช่
มาพร้อมน้ำท่วมเลย
คือหนู ก็ได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระพุทธบาทสี่รอย
ค่ะ
และหนูก็เป็นดาราก็เนาะเขาก็เลยแบบเห็นว่าหนูมาเนาะเขาจะมีการเขาเรียกชักพระขึ้นเขาอะพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ ชักพัก อืมที่จังหวัดอะไรนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพระพุทธบาทสี่รอย
เชียงใหม่เชียง อ๋อโอเค
เดินขึ้นเขากันตั้งแต่ 2-3 ทุ่มอะไปถึง6 โมงเช้าถึงจะถึงยอดเขาอะไปประดิษฐานอยู่บนข้างบนเสร็จเขาก็เชิญหนูเนี่ยไปให้ธรรมะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
และเป็นวิทยากรจำเป็น
ค่ะ
หนูก็ไปพูดเรื่องธรรมะอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็มีผู้หญิงคนนึงเขาชอบมากเขาประทับใจหนูมาก
ค่ะ อืม
ตอนเช้าเขาเดินหาหนูเลยตอนที่มีตักบาตรเทโวอยู่นะตักบาตรอาหารแห้งเขาเดินหาหนูจนเขาเจอเขาดีใจมากเขาบอกเมื่อคืนได้ฟังธรรมะแล้วแม่ชอบหนูมากเลยลูกเนี่ยแม่อยากติดต่อหนูให้ลูกชายแม่ให้ลูกชายแม่